สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เราก็มาพบกันในวิชาเทคโนโลยีวิทยาการคำนวณกันอีกแล้วนะคะ สำหรับวันนี้เราก็จะมาเรียนในเรื่องของการใช้ซอฟต์แวร์เพื่อการแก้ไขในปัญหาชีวิตประจำวันกันค่ะ ในชีวิตประจำวันของเด็กๆอ่ะ เด็กๆรู้จักซอฟต์แวร์อะไรกันบ้างคะ อ่าวันนี้เราก็จะมาดูกันในเรื่องของซอฟต์แวร์เพื่อการ แก้ไขปัญหาในชีวิตประจำวันกันค่ะ คอมพิวเตอร์สามารถนำมาใช้เพื่อแก้ไขปัญหาในชีวิตประจำวันได้มากมาย รวมทั้งการบันทึกและการนำเสนอข้อมูล แต่ การนำคอมพิวเตอร์มาใช้งานนั้นจะต้องมีชุดคำสั่งเพื่อสั่งให้คอมพิวเตอร์ ทำงานเป็นลำดับขั้นตอน เราเรียกชุดคำสั่งว่า ซอฟต์แวร์ หรือว่าโปรแกรม ที่มีให้เลือกใช้จำนวนมาก อ่าเราก็จะมาดูซอฟต์แวร์ที่หนึ่งก็คือซอฟต์แวร์ระบบค่ะ ซอฟต์แวร์ระบบทำหน้าที่ควบคุมและทำการดูแลการทำงานทั้งหมดของระบบคอมพิวเตอร์ ให้ทำงานอย่างต่อเนื่อง ซอฟต์แวร์ระบบพื้นฐานทั่วไปก็จะแบ่งเป็น ระบบปฏิบัติการ เช่น โปรแกรม Windows สิบ หรือว่าแล้วก็โปรแกรม Mac โอ เอส โปรแกรม Unix โปรแกรม Linux และก็จะเป็นตัวแปลภาษาค่ะ เช่น โปรแกรมภาษา Java หรือว่าโปรแกรมภาษา C ค่ะ อ่า มาดูสัญลักษณ์ของโปรแกรม Windows ค่ะ หน้าตาของโปรแกรม Windows ก็จะเป็นรูปสี่เหลี่ยม ต่อกันทั้งหมด สี่ อัน ก็จะเป็น Windows สิบ แล้วก็ Mac โอ เอส ก็จะเป็น รูปเป็นรูปสี่เหลี่ยม รูปร่างหน้าตาเหมือนคน ก็จะมีแบ่งเป็นสองสีคือสีเงินเข้มกับสีเงินอ่อนนั่นเอง แล้วก็ตัวที่เป็น เพนกวินนี่ก็จะเป็นตัว Unix นั่นเอง ต่อมานะคะ เราก็จะมาดูซอฟต์แวร์ประยุกต์กันค่ะ ซอฟต์แวร์ประยุกต์เป็นโปรแกรมหรือชุดคำสั่งที่ออกแบบมาเพื่อให้ใช้งานเฉพาะด้าน ก็จะมีทั้งด้านซอฟต์แวร์ที่ใช้งานทั่วไป อย่างเช่น ซอฟต์แวร์ สำหรับงานเอกสาร ก็จะเป็นโปรแกรม Microsoft Office Word แล้วก็โปรแกรม Google Docs อ่า อันนี้พวกนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับงานเอกสารนั่นเอง ต่อมาก็จะเป็น ซอฟต์แวร์สำหรับงานกราฟิก งานกราฟิกก็จะมีโปรแกรม Paint โปรแกรม Photoshop แล้วก็โปรแกรม Illustrator ในส่วนนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับโปรแกรมสำหรับงานกราฟิกค่ะ ต่อไปก็จะเป็นซอฟต์แวร์ในด้านความบันเทิง ซอฟต์แวร์ในด้านความบันเทิงก็จะเป็นอย่างเช่นโปรแกรม Windows Media Player นี่ก็จะเป็นโปรแกรม สำหรับด้านความบันเทิง อ่าบางคนอาจจะไม่รู้จักเนาะ โปรแกรมนี้ก็จะใช้ในด้านความบันเทิงค่ะ หลังจากที่เราดูกันมานะคะ เด็กๆว่าซอฟต์แวร์เนี่ย หมายถึงอะไรคะ อ่าซอฟต์แวร์ก็คือชุดคำสั่งหรือโปรแกรมที่ใช้สำหรับสั่งงานให้คอมพิวเตอร์นั้นทำงานตามลำดับขั้นตอนค่ะ ต่อมาแล้วลักษณะการทำงานของซอฟต์แวร์เนี่ยจะแบ่งได้กี่ประเภทคะ มีอะไรบ้างเอ่ย เด็กๆลองคิดสิคะ อ่า ในลักษณะการทำงานของ ซอฟต์แวร์ก็จะแบ่งได้สองประเภทค่ะ ก็จะได้แก่ซอฟต์แวร์ระบบและก็ ซอฟต์แวร์ประยุกต์นั่นเองค่ะ ต่อมาก็เราก็จะมาดูการนำซอฟต์แวร์มาใช้ประโยชน์ในชีวิตประจำวันค่ะ ซอฟต์แวร์อันดับแรกก็มาดูซอฟต์แวร์ระบบกันก่อน ซอฟต์แวร์ระบบเราก็จะมาใช้ในด้านของการแปลภาษาของคอมพิวเตอร์ แล้วก็ดูแลจัดการอุปกรณ์ต่างๆที่อยู่ในระบบ กับโปรแกรมใช้งานนั่นเอง อันนี้ก็จะเป็นซอฟต์แวร์ระบบจะอยู่ในส่วนของเครื่องคอมพิวเตอร์นั่นเองค่ะ มาดูซอฟต์แวร์ประยุกต์กันค่ะ ซอฟต์แวร์ประยุกต์เราจะมาใช้ประโยชน์ก็คือทำในส่วนของ แบบสอบถาม ทำรายงาน ทำแผนพับ ทำการสร้างงานนำเสนอ สร้างกราฟิก หรือว่าสร้างป้ายประกาศค่ะ อ่าเราก็จะมาดูตัวอย่างของการใช้ซอฟต์แวร์ประมวลคำหรือว่า Microsoft Office Word นั่นเอง โปรแกรม ซอฟต์แวร์ ประมวลคำก็จะเป็นโปรแกรมสำหรับใช้สร้างเอกสาร การใช้งานของโปรแกรมสำหรับการสร้างเอกสาร แม้ว่าจะมีหลายรูปแบบหลายโปรแกรม แต่การใช้งานพื้นฐานก็จะคล้ายๆกับ นักเรียนลองฝึกตามขั้นตอนดังต่อไปนี้เลยค่ะ หนึ่ง ก็คือเปิดโปรแกรมสำหรับสร้างงานเอกสารขึ้นมาค่ะ เราก็จะพบลักษณะหน้าตาของโปรแกรม อันดับแรกเราก็จะเห็นชื่อเอกสารเมื่อเปิดโปรแกรมขึ้นมาใหม่ นั่นก็คือ Document หนึ่ง ก็คือเป็นชื่อของเอกสาร เพราะเรายังไม่ได้ตั้งชื่อให้กับมันนั่นเองค่ะ แล้วก็เราก็จะเห็นเคอร์เซอร์ตำแหน่งพิมพ์ข้อความค่ะ ก็จะเป็นขีดยาวๆแบบนี้ก็จะเรียกว่าเคอร์เซอร์นะคะ อ่า สอง เราก็จะทดลองพิมพ์คำว่าเรารักโรงเรียน เป็นข้อความพิมพ์เราก็จะแสดงขึ้นมา ก็จะเป็นลักษณะนี้นะคะ เมื่อเราพิมพ์ขึ้นมาเสร็จแล้ว มาดูขั้นตอนที่สามนะคะ ขั้นตอนที่สามคือเราต้องการเปลี่ยนขนาดของตัวอักษร นั่นก็คือ text size นั่นเอง โดยเราจะคลิกเมาส์คุมตัวอักษร และคลิกเมาส์เลือกขนาดของตัวอักษรตามที่เราต้องการได้เลยค่ะ อย่างเช่นเราต้องการเลือก ยี่สิบ เราก็คลิกไปที่ ยี่สิบ นะคะ เราก็จะได้ขนาดตัวอักษรของเรานั่นเอง อ่า ต่อมาที่เราต้องการเปลี่ยนรูปแบบของตัวอักษรเราก็จะไปที่ฟอนต์ โดยการคลิกเมาส์คลุมดำก่อนเหมือนกัน แล้วเราก็เลือกรูปแบบตัวอักษรที่เราต้องการ อย่างเช่นเราต้องการ อังสนานิว ยู พี ซี นั่นเอง เราก็คลิกเมาส์เลือกที่เราต้องการเลยค่ะ เราก็จะได้ลักษณะตัวอักษรที่เราต้องการมา อ่า หลังจากเราเปลี่ยนฟอนต์ตัวอักษรสำเร็จแล้ว ต่อมานะคะ ก็คือเราก็จะบันทึกไฟล์โดยเราจะคลิกเมาส์เลือกที่ไฟล์เมนูตรงนี้นะคะ คลิกเมาส์เลือก Save As แล้วก็คลิกเมาส์เลือกโฟลเดอร์ที่เราต้องการเก็บไฟล์ แล้วเราก็ตั้งชื่อไฟล์นั้นว่าการบ้านค่ะ หลังจากนั้นเราตั้งชื่อเสร็จแล้ว เราก็คลิกเมาส์คำว่า Save ได้เลยค่ะ เราก็ Save พอเราเซฟเสร็จใช่ไหมคะ เราก็จะมาดูโปรแกรมว่าจะเปลี่ยนชื่อเอกสารเป็นการบ้านไหม อ่า ถ้าเราเซฟสำเร็จ ตรงนี้ที่เป็น Document หนึ่ง ก็จะเปลี่ยนเป็นไฟล์ของการบ้านนั่นเองค่ะ อ่า และโปรแกรมนี้ ก็ยังมีสามารถ มีความสามารถอื่นๆอีกมากมายอย่างเช่น การจัดข้อความให้อยู่กึ่งกลางหน้ากระดาษ การแทรกภาพ แล้วก็การแทรกตาราง มาดูรูปแรกค่ะ รูปแรกนี่ก็คือเป็นการ จัดข้อความให้อยู่กึ่งกลางหน้ากระดาษนั่นเองค่ะ ข้อความของเราที่เขียนไว้ตอนแรกก็ที่เรารักโรงเรียนเนี่ย ก็จะอยู่กึ่งกลางหน้ากระดาษนะคะ อ่า ต่อมาก็คือเป็นการแทรกตาราง หรือว่าแทรกรูปภาพเข้ามานั่นเอง เราก็คลิกเมาส์ไปที่ insert ถ้าเป็นภาษาไทยก็จะเป็นแทรกนะคะ เราก็เลือกที่ insert ในส่วนนี้ก็จะเป็นแทรกตาราง ก็คือเป็นการสร้างตารางขึ้นมา ในส่วนนี้ที่เป็นรูปภาพมีภูเขาสองอันแล้วก็ มี พระอาทิตย์ด้วยหนึ่งอัน ก็คือ ในส่วนนี้ก็คือจะเป็นการแทรกภาพเข้ามา หรือว่าเราจะเอาภาพสัตว์ป่าของใน โปรแกรม Microsoft Office Word ในนี้ที่เขามีมาให้ก็ได้ค่ะ หรือว่าเราจะวาดขึ้นมาก็คือเป็นรูปร่าง เราก็สามารถวาดขึ้นมาได้นั่นเองค่ะ อ่า มาเราก็จะมาดูวิธีการแทรกรูปภาพจากไฟล์ที่เรา ต้องการนั่นเอง เราก็คลิกไปที่ รูปภาพตรงนี้นะคะ หลังจากนั้นเมื่อเราคลิกรูปภาพตรงนี้เสร็จแล้ว มันก็จะเด้งหน้าต่าง ตรงนี้ขึ้นมา เราก็เลือกไฟล์ที่เราเก็บรูปภาพนั้นไว้ แล้วเราก็คลิกเลือกรูปภาพนั้นที่เราต้องการแทรกเข้ามา แล้วเราก็กด insert เข้ามาได้เลยค่ะ รูปภาพของเราก็จะแสดงขึ้นบนหน้ากระดาษของเรานั่นเองค่ะ ค่ะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะ ก็มีแต่เพียงเท่านี้ค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิป